วันนี้มีข่าวร้อนๆจากวงการเพลงไทยมาฝากกันค่ะ กับประเด็นลิขสิทธิ์เพลงที่ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพี่เสกโลโซศิลปินร็อกชื่อดังของไทย ได้ออกมาเรียกร้องให้มีการแก้ไข สัญญาลิขสิทธิ์เพลงให้มีความเป็นธรรมและสอดคล้องกับยุคสมัยใหม่มากขึ้น พี่เสกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ในอดีตการทำเพลงจะเน้นการผลิตเป็นเทปคาสเซ็ตและซีดี แต่ปัจจุบันมีช่องทางเผยแพร่เพลงที่หลากหลายและเข้าถึงผู้ฟังได้ง่ายขึ้น เช่น YouTube และ Spotify ซึ่งควรมีการปรับเปลี่ยนสัญญาให้ศิลปินได้รับส่วนแบ่งรายได้ที่เป็นธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักแต่งเพลงที่ต้องพึ่งพารายได้จากการสร้างสรรค์ผลงานเพลงของตนเอง นอกจากนี้พี่เสกยังแสดงความห่วงใยถึงศิลปินรายอื่นๆทั่วประเทศ โดยเฉพาะน้องๆนักร้องรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆ ที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงในราคาที่ค่อนข้างสูง โดยยกตัวอย่างกรณีที่ศิลปินท่านหนึ่ง ถูกเรียกเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์เพลงสูงถึง สามแสน ถึง สี่แสน บาทสำหรับการแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งพี่เสกมองว่าเป็นจำนวนที่สูงเกินไป พี่เสกเสนอว่าควรมีการเจรจาและหาข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างศิลปินและค่ายเพลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดอายุสัญญา การเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง รวมถึงการแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้ที่ชัดเจน และเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่าย เพื่อให้ศิลปินและนักแต่งเพลง สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้ที่มั่นคง เลี้ยงดูครอบครัวได้ ในขณะเดียวกัน ธุรกิจเพลงก็สามารถเติบโต อย่างยั่งยืนต่อไปได้ค่ะสำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้ ทางเราจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง icestylecg เพื่อรับชมข่าวสารวงการบันเทิงอื่นๆ ได้ก่อนใครนะคะ สวัสดีค่ะ